สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูหนุ่มตีแพ็คคู่ครับ ข้างบนนั้น Sany sy สองหนึ่งห้า c Super ACE ข้างล่างนั้น สองร้อย C ครับนะ รวมด้วยช่วยกัน เอาวัชพืช แล้วก็เอาโคลนครับ ใส่สิบล้อเอาไปทิ้ง หรือใส่ดำไปทิ้งครับนะ เปิดลงไป ดินสมองเกือบสองเมตรนะน้องดูครับ ไม่เห็นไม่เห็นตัวเครื่องเลย นึกว่ารถจมครับนะ ร่วมด้วยช่วยกัน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำนี่ครับ โอ้ไม่ง่ายนะ ข้างล่างนี่ ก็จะเจอดินแข็งสองเมตรนะครับ อ๋อ เอื้อมสุดแขนครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับมิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ สี่สูบ common rail ทั้งคู่ครับ แต่ว่าตัว เอ ซี อี นั้นผลิตก่อนนะ ผลิตก่อน น้ำหนักจะใหญ่ น้ำหนักจะเยอะกว่าครับนะ ปั๊ม เค เจ็ด เค สาม นะครับ สองร้อย ซี นี่ เค สาม นะ เค เจ็ด ตัวเดินขายยาบ้า แล้วก็ roller เจ็ดตัวกับแปดตัวครับอ้าวเอื้อมสุดแขนเลย ดึงไป <laughs> โอ้ พี่น้องว่าจมมาเนี่ย ถ้าบอก เอฟ ซี ว่าเอ๊เนี่ยดูดูดูมาช่วยกันนะมากู้ <laughs> เหมือนรถขุดจะจม ใช่ไหม ไม่ใช่ครับนะ ดูครับดูเอา เหมือนจะดึงกันนะ <laughs> แต่จมขนาดนี้นี่ดึงไม่ไหวน้องดึงไม่ไหว มองว่าจมแล้วกัน ดูเหมือนมากครับ แต่ที่จริงไม่ใช่ เหลือแต่งวงครับน้อง ค่าตัวนั้น เอ ซี อี จะแพงกว่าครับนะ เอาเอื้อมสุดแขนทั้งคู่ แกจะลงมาก็ลงไม่ได้ มันจะไหลครับนะ ดูไม่เห็นหัวเก๋งเลย ศูนย์จุดเก้าสาม เหมือนกันครับ bucket ของเขา boom arm เหมือนกันไหม เอ้ ดูก็พอๆกันนะ แต่ว่าระบบนั้นจะต่างกันครับนะ น้ำหนักต่างกันอีก สามล้านโอ้สามล้านกลางๆนะ สองหนึ่งห้า ซี สองร้อย ซีนี่สามล้านเก้าครับเก้าหมื่น เอาตักเลยพี่น้อง สามร้อยหกสิบครับตั้งรับ จัดไปแล้วหนึ่งอุ้ม อย่าคาเยอะนะ เสียงเครื่องนี่ยัง ฟืดๆอยู่ แต่ว่า เอ ซี อี จะนิ่มกว่านะนิ่มกว่า เครื่องเบามาก โอ้ทะลวงยาคาตรงนี้นี่ เยอะมากครับ โอ้จัดเต็มอุ้มครับ แข็งแกร่งใหญ่ รุ่น สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี นี่คนจะชอบเยอะครับชอบเยอะ อ๋อ ให้น้อง สองร้อย ซี ดันมาครับนะ <laughs> ใส่เลยลูกเพ่ หญ้าเยอะ เหยียบไม้เหยียบไม้เหยียบไม้เอาเหยียบไม้เลย เหยียบบนไม้ผมเอาไม้ไปเหยียบ <laughs> ทางข้ามไม่ได้บูดเหยียบบนไม้กระโดดมาเลย <laughs> โอ้ยผมนี่ผ้าใบเกือบโดนเลยเนี่ย <laughs> ครับ เอาไม้ตัวเอาฟืนตัวหลาย จัดเต็มอุ้มครับ ส่องไกลน้องได้ชมกัน เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ เดี๋ยวจะลงมาช่วยครับนะ สองร้อยสี่ มิดเก่งนะมิดเก่งเลย แต่ยังทำงานได้ครับ เค เจ็ด กับ เค สาม นะครับ โอ้ เอออย่างนี้ ดีครับดี ได้ผลดี อ๋อสามหกศูนย์ครับ เอาไปเท ไปกลับนี่ ห้าร้อยเมตร อืม เอายังไงเอายังไงเอ่ย เหลือแต่บุ้มกับอาร์มครับ นี่ผมส่องไกลน้องส่องไกล ก็ทำงานดีทั้งคู่ครับนะ โดยเฉพาะคนขับก็จัดเต็ม โอ้ เดี๋ยวดูครับ เออ ไม่มีปลาเนาะไม่มีปลาแปลกมากเลย ปลาหมอปลาแพทย์ ปลานิลปลาในไม่มีนะ มีอยู่ปลาดุก นิดหน่อยปลาไหลก็ไม่มีครับ เอียนก็ไม่มีพี่น้อง ปลาลดก็ไม่มีอุ้ย อ่ะ สนใจ Sany แม็ก Sany จัดให้ครับ รวมด้วยช่วยกัน มิดเก่งยังทำงานได้ครับ เอ๊ะ ได้บูมยาวมานี่สะใจครับนะ ก็สามัคคีคือพลังครับ ค่อยๆก็ดินจะเป็นดินทรายครับนะดินทรายพอเจอน้ำก็จะเป็นโคลน แต่ก็ยังทำงานได้ครับ จริงก็เปิดลึกไปครับนะเปิดลึก ก็อาจจะมองเหมือนจมนะครับ เหมือนติดแต่ไม่ใช่พี่น้อง ฮึบโอ้ คันใหญ่ก็จะลื่นไหลมาไม่เป็นไรข้างล่างแข็งครับนะ แต่ว่าระยะเม็ดครึ่งกับสองเม็ดนี่ รถก็จมได้เหมือนกัน ว่าน้ำหนักถึงนู่นครับยี่สิบสองกับยี่สิบเอ็ดตันเนี่ย เสียงครางมีครับ เค สาม วี จบ เค สาม นั่น เค เจ็ด ครับ งานใหญ่ก็ ทำได้น้องทำได้รถใหญ่ไง แกยังไหวยังไหว รถดำคันเดียวก็วิ่งลำบากหน่อย อาจจะช้าหน่อย <laughs> ทางมันเข้าออกยาก อ๋อ รอสักครู่ครับรอสักครู่ อ่ะ จัดเต็มอุ้มพี่น้อง เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี เอาวัชพืชออกครับนะแล้วก็ตักโคลนเอาไปทิ้ง สองร้อย ซี อยู่ข้างล่างครับ มิดเก่งยังทำงานได้ อ้าวโอ้ เต็มอุ้มมาเต็มอุ้มเลย ชั่วโมงบิน เอ ซี อี น่าจะสูงกว่าครับนะ อ๋อ ใส่เข้าไป เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ พลังมาตั้งรับ โอเคครับอย่างนี้ก็งานจะออกเร็ว สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เดินทางมาเป็นหมื่นลี้เพื่อทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันครับ ผิดพลาดใดก็ขออภัยนะครับ สนใจ Sany ก็แม็ก Sany นะครับอ๋อ ถือว่าได้ดูแพ็คคู่ถือว่า สนุกครับสนุก โยนให้กัน อือ ปุ๋ยล้วนๆเนี่ย นะครับ ทำปุ๋ยหมักเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย น้าก็ว่ายาคาน้ำ จัดให้ดูครับนะ เอื้อมสุดแขนเลย จริงในสิบล้อจะสองคันนี่ น่าจะเร็วกว่านี้ครับ แพ็คคู่ก็ค่าตัวอยู่ประมาณ สามหกโอ้หกล้านกว่าเลยเนี่ย โอ้ มันไม่หนักนะน้องแต่ว่าเป็นหญ้าเฉยๆวัชพืช ใส่หลายๆโลดหัวหน้า เอา ใส่เยอะก็ได้เดี๋ยวมันไหลออกข้างหลังเปิดท้ายออกครับสามหกศูนย์พี่น้อง จัดนิ่มๆ เอาเวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ